Tech List Notebook AI น่าใช้ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ที่รองรับฟีเจอร์ AI ใหม่ๆ ได้อีกยาว ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง neotech thailand ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยี และเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง neotech thailand ก็จะมาแนะนำ Notebook AI น่าใช้ในปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ซึ่งระบบปฏิบัติการ Windows ก็ได้มีการอัปเดต รวมถึงเพิ่มฟีเจอร์ AI อย่าง Copilot มาได้ระยะหนึ่งแล้ว ก็คิดว่าน่าจะมีการปรับปรุงให้สมบูรณ์เพิ่มขึ้นมากกว่าช่วงเปิดตัวใหม่ๆแล้วนะครับ รวมถึงโน้ตบุ๊กที่เรา list มานี้ มีการใช้ชิป AI ที่มีการประมวลผล AI ดีกว่ารุ่นก่อนๆค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Intel หรือฝั่ง เอ เอ็ม ดี ส่วนโน้ตบุ๊กที่ใช้ชิป ARM นะครับ ก็มีหลายๆคนเข้ามาแชร์ประสบการณ์ว่าระบบรวมถึงแอปพลิเคชันต่างๆ อาจจะยังต้องมีการปรับปรุงอยู่บ้างนะครับ เราก็เลยยังไม่ได้แนะนำตอนนี้ ส่วนรุ่นที่เราจะแนะนำนะครับ จะมีสเปคเป็นยังไง น่าใช้แค่ไหน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ขอเริ่มที่รุ่นแรกก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือ MSI Prestige สิบหก AI Studio ในรหัส บี หนึ่ง วี อี จี สองสองแปด ที เอช โดยรุ่นนี้นะครับมากับชิปเซ็ตประมวลผล Intel Core Ultra เจ็ด Processor ในรหัส หนึ่งห้าห้า เอช Meteor Lake หก P Core สิบสอง P Thread และ สิบ E Core กับอีก สิบ E Thread ความเร็วการประมวลผล P Core สูงสุดนะครับถึง สี่จุดแปด กิกะเฮิรตซ์ และความเร็วการประมวลผล E Core นะครับสูงสุดถึง สามจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ หน่วยการประมวลผล เอ็น พี ยู หรือว่า AI นะครับสูงถึง สี่สิบ Trillion Operation per Second ซึ่งก็ถือว่ารองรับการประมวลผล AI ได้สบายๆ ส่วนหน้าจอนะครับก็จะเป็นจอ โอ แอล อี ดี ความละเอียด ยู เอช ดี Plus หรือ สามพันแปดร้อยสี่สิบคูณสองพันสี่ร้อย พิกเซล ขนาด สิบหก นิ้ว ดี ซี ไอ พี ทรี RAM สามสิบสอง จิก แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ ส่วน ROM นะครับก็จะให้มาที่ หนึ่ง เทราไบต์ เป็นแบบ เอส เอส ดี Gen โฟร์ เอ็กซ์ โฟร์ จี พี ยู นะครับจะเป็น NVIDIA RTX สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ดี ดี อาร์ หก หก จิก พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็จะมี ยู เอส บี Type A สาม พอร์ต ยู เอส บี Type C Thunderbolt ช่องใส่ เอส ดี card ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ รองรับ Wi-Fi เจ็ด ส่วนแบตเตอรี่นะครับก็จะให้มาแบบ สี่ เซลล์ เก้าสิบเก้า วัตต์ชั่วโมง พร้อมระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด Home และ Warranty อีก สอง ปีนะครับ ซึ่งแบ่งเป็น Warranty หนึ่ง ปีทั่วโลกและอีก หนึ่ง ปีสำหรับประเทศไทย และอีกหนึ่งจุดเด่นที่ AI มาช่วยในรุ่นนี้นะครับ นั่นก็เป็นเรื่องของภาพและวิดีโอ ที่มีการใช้ AI ช่วยลด noise ของเสียงจากไมโครโฟน และปรับรายละเอียดของภาพให้คมชัดขึ้น โดยระบบเสียงของ เอ็ม เอส ไอ รุ่นนี้นะครับ ก็จะรองรับ Hi-Res Audio รวมถึง ดี ที เอส Audio จากไมโครโฟนที่ติดตั้งในตัวเครื่องถึง สาม ตัว รุ่นต่อมานะครับก็จะเป็น เอช พี Omen Transcend สิบสี่ โดยรุ่นนี้นะครับมากับชิปเซ็ตประมวลผล Intel Core Ultra เจ็ด Processor ในรหัส หนึ่งห้าห้า เอช Meteor Lake หก P Core สิบสอง P Thread และ สิบ E Core กับอีก สิบ E Thread ความเร็วการประมวลผล P Core สูงสุดนะครับถึง สี่จุดแปด กิกะเฮิรตซ์ และความเร็วการประมวลผล E Core นะครับสูงสุดถึง สามจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ หน่วยการประมวลผล เอ็น พี ยู หรือว่า AI นะครับสูงถึง สี่สิบ Trillion Operation per Second ซึ่งก็ถือว่ารองรับการประมวลผล AI ได้สบายๆ ส่วน จี พี ยู นะครับจะเป็น NVIDIA GeForce RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ RAM ให้มา สิบหก จิก เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ ส่วน ROM นะครับจะเป็นแบบ เอส เอส ดี Solid State หนึ่ง เทราไบต์ จอขนาด สิบสี่ นิ้ว ความละเอียด สองจุดแปด เค หรือ สองพันแปดร้อยแปดสิบ คูณ หนึ่งพันแปดร้อย พิกเซล โอ แอล อี ดี วี อาร์ อาร์ Adaptive สี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี ทรี ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C Thunderbolt สี่ หนึ่ง พอร์ต ยู เอส บี Type C ธรรมดาอีก หนึ่ง พอร์ต ยู เอส บี Type A สอง พอร์ต พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ และพอร์ต สามจุดห้า รองรับ Wi-Fi เจ็ด ส่วนระบบเสียงนะครับก็รองรับ ดี ที เอส X Ultra HyperX พร้อมลำโพงคู่ ระบบปฏิบัติการนะครับก็จะให้ Windows สิบเอ็ด Home ส่วนแบตเตอรี่นะครับให้มาที่ หก เซลล์ เจ็ดสิบเอ็ด วัตต์ชั่วโมง พร้อมอะแดปเตอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ พอร์ต ยู เอส บี ซี รุ่นต่อมานะครับก็จะเป็น ASUS TUF Gaming เอ สิบหก ซึ่งรุ่นนี้นะครับมากับชิปเซ็ต เอ เอ็ม ดี Ryzen AI สามร้อย Series โดยเป็น Ryzen AI เก้า เอช เอ็กซ์ สามเจ็ดศูนย์ สถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตร Zen ห้า โดยมี สี่ P Core แปด P Thread และ แปด E Core สิบหก E Thread ความเร็วการประมวลผล P Core สูงสุดนะครับอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ และความเร็วการประมวลผล E Core สูงสุดนะครับอยู่ที่ สามจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ และการประมวลผล เอ็น พี ยู นะครับอยู่ที่ ห้าสิบ Trillion Operation per Second ส่วนกราฟิกนะครับก็จะให้ NVIDIA GeForce RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ แปด จิก ดี ดี อาร์ หก RAM สิบหก จิก เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ ROM หนึ่ง เทราไบต์ เป็นแบบ เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี ซึ่งมีสองสล็อตนะครับให้อัพเพิ่ม ส่วนหน้าจอนะครับก็ให้มาที่ขนาด สิบหก นิ้ว ความละเอียด สองจุดห้า เค หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล Refresh Rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ โดยเป็นจอ ไอ พี เอส เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็จะมีพอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า หนึ่ง พอร์ต ยู เอส บี Type C หนึ่ง พอร์ต แบบ Thunderbolt สี่ ยู เอส บี Type C สามจุดสอง อีก หนึ่ง พอร์ต รองรับการต่อจอ Display และ G-Sync นอกจากนี้ยังมี ยู เอส บี Type A อีก สอง พอร์ต และพอร์ต สามจุดห้ รองรับ เอ ไอ Noise Cancelling Technology Dolby Atmos Hi-Res Certification และ Support Microsoft Cortana Near Field and Far Field ระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด Home ส่วนแบตเตอรี่นะครับก็จะให้มาแบบ สี่ เซลล์ เก้าสิบ วัตต์ชั่วโมง พร้อมอะแดปเตอร์ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ พร้อม warranty สอง ปี โดยแบ่งเป็น หนึ่ง ปีนะครับที่จะเป็น Perfect Warranty ซึ่งข้อเสียของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นการรองรับ Wi-Fi แค่ หก อี นะครับ ต่างจากรุ่นที่พูดมาก่อนหน้านี้ที่รองรับ Wi-Fi เจ็ด และนี่นะครับก็เป็นโน้ตบุ๊ก เอ ไอ สเปคดีที่แนะนำปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งก็คิดว่าสเปคนี้จะรองรับฟีเจอร์ เอ ไอ ในอนาคตได้อีกยาว ซึ่งถ้าหากใครสนใจนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ที่ description และคอมเมนต์ปักหมุดก็สามารถเข้าไปตามกันได้เลย เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook neotech Thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NeoTech Thailand Future is coming. Let's go with neotech Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา neotech Thailand.